วันนี้ก็จะไปเล่นด่านกระโดดสีพาสเทลนะคะ อันนี้ก็ เล่นไม่นานนะทุกคน อันนี้ไม่นาน เล่นแป๊บเดียวก็ชนะแล้วนะคะ เออก็ง่ายๆเลยนะคะ เล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ชนะ อุ้ย เอาใหม่ เราไม่ได้กด teleport ลืมไป อันนี้คือเราสร้างนะคะ แล้วแต่ใครอยากมาเล่นด่านแล้วนะ เออ เป็น ไอ ดี สี่ศูนย์สี่ หกแปดนะคะ ก็ พิมพ์เยอะเกินไปเดี๋ยว ไม่นะ เอ้ยอย่า ฮึบ ไปเลยนะ ใกล้จะชนะแล้วเว้ย เดินไปเลยได้ไหมเนี่ย ฮึบ ฮึบโอเคมันได้แล้ว teleport โอเคด่านนี้ง่ายๆฮึบอุ้ย กระโดดไปแล้ว ตก เอา teleport ไปแล้วไม่ใช่หรอ แต่ว่าก็ยังตกอยู่ดีนะ ฮึบอุ้ยมาแล้ว อืมโอเคลงไปกันเลยนะกระโดดลงไปเลยเอ้ย วู้ชนะแล้ว เย้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครอยากมาเล่นก็กดไอดีเลยนะคะ